แล้วก็วันนี้ฮะสำหรับ Rama Movement นะครับต้องบอกเลยว่าตัวผมเนี่ยอยากจะนำเสนอมากๆเลยครับพี่
ค่ะ
เพราะว่าผมเพิ่งได้ไปทำจิตอาสามาครั้งแรก
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่าคะ
ในชีวิตด้วยฮะเขินนิดนึง
เกิดมาหนูไม่เคยทำบุญเลยเหรอจ๊ะ
ก็เคยทำพี่แต่ว่าครั้งนี้มันเป็นจิตอาสาแบบเต็มรูปแบบเลยนะฮะที่เราไปกับกองทัพเรือแล้วก็นั่งเรือกันไปนะฮะจากจุดที่วัดตึกแล้วก็เข้าไปคลองอ้อมนนท์
อ๋อค่ะ ค่ะ
เข้าไปก็ไปกับรายการพบหมอรามาใช่ไหมฮะเราก็จะมีคุณหมอไปด้วยก็ไปดูแลคนนู้นคนนี้มีวินาทีประทับใจเยอะมากๆ
แล้ว ค่ะ ที่สุดเลยนะคะที่สุดของที่สุดในวันนั้น
ใช่แล้ว ดูแล้วน้ำตาแตก ครับ
ต้องพบได้เลยนะคะในช่วงของ <laughs> พบหมอรามาจะได้เห็นเชอรี่ด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่รามา Movement นะฮะ
รามามูฟเมนต์นะคะ
ครับ
นะคะเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ
รามา Movement วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามพิธีกรหนุ่มรูปหล่อของเรา เทอรี่รัตนันจันยาจิระวงศ์และอาจารย์นายแพทย์โสรสปลอดภัย กับภารกิจจิตอาสาออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ เพื่อทำการตรวจรักษาและมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ที่ตำบลไทรม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะรายการพบหมอรามาของเรานะครับวันนี้ที่มาจิตอาสากันนะครับก็มาถึงแล้วนะครับแล้วก็มีการแยกเรือกันด้วยนะครับผมเนี่ยก็มาลำหนึ่งนะฮะกับอาจารย์หมอโสรสของเรานะครับแล้วก็พี่นุ้ยเนี่ยก็ไปอีกลำหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับซึ่งพื้นที่ที่เราจะเข้าไปตรงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคลองอ้อมนะครับแล้วก็สามารถไปออกคลองบางกอกน้อยได้ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าน้ำท่วมมากว่า2เดือนกว่าๆแล้วนานมากๆแล้วคุณผู้ชมนอกเหนือจากนั้นเขาบอกว่าปกติที่ท่วมระดับ หลังคาเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็ลดลงมานิดนึงซึ่งเราก็จะไปแจกทั้งอาหารนะครับซึ่งวันนี้เตรียมมาเยอะมากๆเลยมีถุงยังชีพมีอาหารนะครับแล้วก็มีอาหารสุนัขด้วยรวมไปถึงการตรวจสุขภาพเบื้องต้นซึ่งวันนี้อาจารย์หมอโสรสของเราเนี่ยก็จะเป็นผู้ตรวจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้น่าจะพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปพร้อมลุยกันเลย
สำหรับภารกิจครั้งนี้ รายการของเราก็ได้รับการสนับสนุนการเดินทางจากกองทัพเรือ เพื่อให้ความสะดวกสบายในการเดินทางเข้าพื้นที่ครั้งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่เมื่อกี้เราก็ไปแจกถุงยังชีพนะฮะมีอาหารแล้วก็รวมไปถึงการตรวจเช็คเบื้องต้นด้วยที่วันนี้คุณหมอของเราเนี่ยมาตรวจกับรายการพบหมอรามานะครับในคลองอ้อมนนท์นะครับแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยเรากำลังมาอยู่ที่ท่าเรือนะฮะของบางประดู่ซึ่งจริงๆแล้วจากตรงนี้ไปเนี่ยเราจะกำลังเข้าไปที่อนามัยของบางประดู่เขานะครับคุณหมอเนี่ยก็ออกมารับแล้วคุณหมออยู่แถวๆนี้แหละฮะจะรับเรา
เป็นหัวหน้าอนามัยครับ
อ๋อหัวหน้าอนามัยนะฮะซึ่งจากตรงนี้ไปมาขึ้นเรือตรงนี้ปุ๊บไม่ใช่เดินเท้าต่อเข้าไปนะฮะเราก็ต้องนั่งเรือพาย
อนามัย ต้องพายเรือ
ต่อเข้าไปอีกด้วย อ่ะคุณผู้ชมตอนนี้พร้อมแล้วคุณหมอพร้อมไหมฮะ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปที่สถานีอนามัยกันต่อดีกว่าครับไปครับ
ครับ
คุณผู้ชมตอนนี้เรามาถึงตัวบ้านแล้วนะครับซึ่งคนไข้เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านในนะครับแต่ว่าดูจากตัวบ้านเองอย่างที่เขาบอกนะเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเมื่อก่อนตรงนี้เคยเป็นคลองเล็กๆมาก่อนซึ่งก็น่าจะเชื่อได้คุณผู้ชมเพราะว่าดูจากระดับน้ำแล้วตอนนี้เนี่ยฮะถึงลดไปก็ยังลดไปไม่ได้มากนะครับแต่ว่าตอนที่ขึ้นระดับสูงจริงๆจนถึงขั้นฝาดตะไคร่เอาไว้เนี่ยนะฮะโอ้โหคุณผู้ชมคือมันครึ่งหนึ่งของประตูบ้านไปแล้วอะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับก่อนที่เราเข้ามาที่บ้านบางประดู่นะก็มาตรวจคุณยายคนแรกเลยนะครับนั่นคือคุณยายเพ็ญแขนนั่นเองอายุคุณยายก็คือ76 ปีใช่ไหมฮะซึ่งอาการเบื้องต้นวันนี้ที่เราได้รับแจ้งมาก็คือคุณยายเนี่ยหกล้มแล้วก็ไม่สามารถเดินได้มาเป็น10 ปีแล้วนะครับคุณหมอเข้ามาดูปุ๊บก็มีอาการก็คือมีโรคประจำตัวอยู่แล้วคุณยายเป็นเบาหวานคุณหมออาการก็ยังปกติอยู่เพราะว่าคุณยายเนี่ยก็ยังรับยาอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
คืออาจจะความปกติไม่ถึงกับว่าผมว่าใช้คำว่าเป็นลักษณะ
ครับ
ทรงตัวดีอยู่
ทรงตัวดีอ่ะ
ทรงตัวดีอยู่
ครับ
ถ้าในระยะยาวก็คงเป็นเรื่องของการดูแลพวกโรคประจำตัวให้มันคงที่ให้ทรงตัวได้ดีนะฮะแต่ว่าก็เท่าที่ประเมินเรื่องของการกินอยู่หลับนอนผมว่าก็ยังโอเคอยู่
ครับ ครับ ยังโอเคอยู่นะฮะ
ฮะรู้สึกเป็นไงบ้างตอนนี้
เฉย
เฉยๆ
เฉยๆแหมคุณยายหันหน้าแบบว่าสบาย
ก็จากการที่ได้ล่องเรือไปกับน้องเต๋อครับก็ได้พูดคุยกับคนที่ประสบภัยทุกคนแล้วเนี่ยแม้ว่าจะเป็นการพูดคุยอย่างคร่าวๆแล้วก็ไม่ได้สัมผัสกันลึกซึ้งมากแต่ก็พอจะรู้ได้ว่าในจิตใจแล้วเขาก็ยังมีความต้องการอะไรหลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องของการให้กำลังใจนะครับเพียงแค่เราถามแค่ว่าเป็นไงบ้างสบายดีสุขสบายใจดีไหมรู้สึกไงบ้างแกก็ร้องไห้
ครับ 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 อ๋อใช่ใช่ใช่ผมจำได้
เพียงแค่นี้ก็เราก็รู้แล้วครับว่ามันคงจะ
ครับอัดอั้นตันใจใช่ไหมคุณหมอ
ลึก ใช่ฮะ ผมก็เลยคิดว่า
ครับ
นอกเหนือจากข้าวของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคที่เรานำมาให้แล้วเนี่ยการให้กำลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญอาจจะไม่จำเป็นต้องให้เป็นถุงของข้าวของชัดเจนก็ได้ครับเพียงแค่แวะ
ครับ ครับ ครับ
ขับเรือผ่านแล้วมาทักทายบอกเขาว่าเป็นอะไรบ้างเนี้ยอยากให้ช่วยเหลืออะไรไหมพูดคุยอะไรบ้างก็
ครับ
ให้เขาได้พูดอะไรบ้างก็ได้
และนี่ก็เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งของภารกิจจิตอาสาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ทางรายการพบหมอรามาของเรานำมาฝากนะคะ ยิ่งเราให้ผู้อื่นมากเท่าไหร่ความอิ่มใจความสุขใจก็จะยิ่งกลับมาให้เรามากหลายเท่าเลยล่ะค่ะเพราะคำว่าให้ไม่สิ้นสุดค่ะ ถั่วงอกเป็นแหล่งวิตามินช่วยขับเสมหะทำให้ปอดโล่งและขับปัสสาวะได้